สวัสดีค่ะ พี่นุ่นมารีวิวที่พักอีกแล้วนะคะ นี่ ห้องพักสวยมากเลยนะคะ มีกระเป๋าให้ถ่ายรูปเก๋ๆด้วยค่ะ อันนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ นี่ โซนนั่งเล่นค่ะ นอนเล่นได้เลยนะคะ ตรงนี้สวยมากเลย แล้วก็ติดสระด้วยนะคะ ติดสระข้างนอกด้วย นี่ เดี๋ยวพาไปดูสระนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือโซนห้องนอนนะคะ สวยมาก ตกแต่งสวยนะคะ ที่นี่ให้10ไม่หักเลยค่ะ ชอบมากๆไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีอ่างให้นะคะ นี่ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย สะอาดด้วยนะคะ อันนี้โซนโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูสระค่ะ นี่ก็เป็นโซนข้างนอกนะคะ เป็นสระนะ สวยมากค่ะ วิวดีมากๆนะคะ งามมากเลย ถ่ายรูปสวยมากๆแน่ๆนะคะ สวยค่ะ ไปตรงมินิบาร์บ้างนะคะ นี่น้ำอัดลมทานได้นะคะ ไม่เสียตังค่ะ ไปแล้วนะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ